สวัสดีจ้า สวัสดีช่องมนิสา แก้วดี เจอกันยามมื้อแลงพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหมดมื้อ พาพี่น้องมาย่างเล่นน้ำอูน เคยเห็นน้ำอูนอยู่บ่ ตอนยังน้อยนี่มาหาเขียดนี่ม่วนกุบกอมเนาะ วันเสาร์อาทิตย์หั้นนะ อันนี้บ่งขึ้นน้ำของเขาได้นี่ ตาเอาควายมาเลี้ยงอยู่ฮิมอูน เอาควายลงมากินอันหญ้าอยู่ฮิมอูน เดี๋ยวนี้มันบ่มีกบมีเขียดละ มันสูญพันธุ์หมดละ ครอบกินแต่ลูกอ๊อดมันได้ เขียดตะแอะก็บ่มี เขียดทรายก็บ่มี หากินยากเดี๋ยวนี้ค่ะ บ่คือทางอื่น ทางอื่นเขาบ่ได้กินอันเขียดน้อยแล้วมั้งเนาะ มันยังหลายหั้นนะ ทางบ้านนาแป้งเสอะ เจ๊งกระบงหมดละ อ๋อ ทางผู้เป็นตามีหน่อไม้ไฟไหม้แท้ เขาจูดป่า บ่ได้ให้ตาพายเรือข้ามไปส่งเนาะ พาพี่น้องไปหาหน่อไม้ไฟไหม้เบิ่งทางผู้ รอฉันด้วยทุกคน พวกเธอจะไปไหน ข้ามตะฝั่งอูนเหรอ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซุ่มนี่เขาเล่นน้ำ <laughs> ไม่ตกหรอกลูก ไม่ตกหรอกค่ะ ตอนยังน้อยก็เป็นแนวนี้ละ เฮาก็ได้ ม่วนอย่างใหญ่ เอาผักตบซะว่า เอาเลยแม่ ผู้ใดสิเอาผักตบ
เรือก็บ่ไปนั่น บ่ได้เลิกนะไอ้ผู้
ก็บ่ได้เลิก อายันปี
โอ้
คิดฮอดสมัยตอนยังน้อยเนาะ ตอนยังน้อยพากันเล่นนี่
แล้วไปมีหอยอะ
เบิ่งแน่บรรยากาศยามมื้อแลง น้ำอูนได้ ผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำอูน
เฮ้ย มันออกจากชายฝั่งแล้ว
เอาของให้เราไป
เนี่ยชุดกระหาย
หอยกับกี้ หอยกับกี้ หอยตับตี้
มันเข้าฝั่งบ่ได้
มีหอยกับกี้นำเด้อ พี่ภูมิ ได้หน่วยเดียวบ่ มีหน่วยเดียวนี้ หอยกับกี้ หอยกับกี้ พี่น้องเบิ่งหอย มีหอยกับกี้นำ มันสิสูญพันธุ์ล่ะ <laughs> จักพี่สัง ผู้หนึ่งผัดด่าน เจ้าของกะย้านคือกัน หาไปแกล้งหมู่ เบิ่งเด็กน้อยซุมนี่พี่น้อง เบิ่งเด็กน้อยซุมนี่เขาแกล้งกัน คือกันกับตอนตาเฮายังน้อยเลยเนาะ
เอามันบ่มี แม่นของบ่
สมัยตะกี้ตะเก่า ย้อนฮอยสมัยตะกี้ตะเก่า เดี๋ยวนี้เสือบ่มีละ สิมางมหอย
อุ้ย เย็นเลย หอยตาย
เก็บบรรยากาศยามมื้อแลง อยู่น้ำอูน สกลนคร
มา ลัดออกไปข้างหน้าพู้น
มา มาสิ ตีนถีบลงไปเลยได้
เออ ดีมาก
มันบ่อันนั้นดอก มันขึ้นโคก มันค้างโคก มันตื่นมองไอ้ภูมิหาม โอ้ย อย่ามาจับ มันสั่นนี่นะ ไปต่อ ไปต่อกันเลย ซาเล้งคู่ใจ มาต่อ พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำพี่น้องเบิ่งปู
เฮ้ย หนาว หนาว หนาว